สวัสดีครับอาวุธที่ดีที่สุดก็คืออาวุธที่เรามีสงครามยูเครนเกิดขึ้นจากความคาดหวังของปูตินที่จะยึดกรุงเคียฟให้ได้ใน 24 ชั่วโมงประกาศศักดาความเป็นมหาอำนาจชาติหมีเราต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยมีสิทธิ์คิดแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าประเมินจากกำลังแล้วนับจำนวนนี้ใส่กันแล้วนับรถถังนับอาวุธใส่กันแล้วยูเครนไม่สามารถสู้กับรัสเซียได้ตามทฤษฎีมันไม่แปลกนะครับที่จะเห็นกูรูนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญบ้างไม่เชี่ยวชาญบ้างต่างพากันออกมาอยู่ข้างรัสเซียแบบออกนอกหน้าคิดว่ากินหมูแล้วครับต่อ10ต่อ1ต่อ100ต่อ1และแน่นอนว่าถ้าใครติดตามแอดมินมาตั้งแต่ต้นจะรู้ว่าแอดมินวิเคราะห์ไว้รัสเซียนี่รอวันเจ็บแอดมินให้เหตุผลไว้คือรบพิเศษเสนาธิการของอังกฤษมาช่วยยูเครนแล้วนะครับหลังจากที่รัสเซียมายึดแหลมไครเมียไปในปี 2014 มีการฝึกทหารวางแผนตั้งรับ ซึ่งเรื่องนี้ทำแบบเปิดเผยไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับพูดถึงเรื่องการรบหลายคนมองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเชี่ยวชาญแต่ว่าหลายคนไม่ทราบว่ารบพิเศษ SAS ของอังกฤษเนี่ยก็คือเบอร์หนึ่งของโลกเหนือกว่า Navy SEAL ของสหรัฐอเมริกานะครับและหน่วย MI6 ของอังกฤษไม่ได้ด้อยไปกว่า CIA ของสหรัฐอเมริกาแม้ว่ากองทัพอังกฤษเนี่ยจะดูเงียบๆไม่เป็นข่าวมากแต่ว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับผลงานของกองทัพอังกฤษเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาในสงครามอัฟกานิสถานกับโซเวียตมูจาฮิดีนนะครับล้วนแล้วทำงานร่วมกับ MI6 ของอังกฤษแม้กระทั่งล่าสุดสหรัฐอเมริกาถอนทหารจากอัฟกานิสถานก็ได้ MI6 นี่แหละครับประสานงานกับกลุ่มต่างๆทั้งตาลีบันและก็กลุ่มในปากีสถานรักษาสถานการณ์นี้เอาไว้แอดมินแค่อยากบอกว่ากองทัพอังกฤษเนี่ยยังไว้ลายไม่ธรรมดาแม้ว่าไม่มีข่าวเท่ากับกองทัพสหรัฐอเมริกาก็ตามนะครับแม้กระทั่งสงครามอ่าวเปอร์เซียหน่วยแรกที่บินเข้าไปทำลายสนามบินของอิรักก็คือฝูงบินทอร์นาโดของอังกฤษด้วยการปิดการสื่อสารทุกอย่างปิดเรดาร์บินต่ำเข้าไปทำลายสนามบินอย่างเหนือชั้นทำให้สหรัฐอเมริกานี่งานง่ายในการบุกทุบอิรักนะครับและเมื่ออังกฤษมาเป็นแม่งานช่วยยูเครนเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานี่อยู่แล้วนั่นคือเหตุผลที่แอดมินวิเคราะห์ว่ารัสเซียนี่รอวันเจ็บเพราะว่าเชื่อในกองทัพของอังกฤษนะครับ แอดมินถึงขั้นคิดว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่บุกยูเครนเพราะประเมินแล้วว่ายากเกินไปที่จะปิดเกมยูเครนได้และรู้ว่าอังกฤษเนี่ยรอทุบรัสเซียในกรุงเคียฟนี่อยู่แล้วกรุงเคียฟเหมือนการตั้งค่ายวางหมากรอทุบรัสเซียแบบจังๆอยู่แล้วนะครับและนั่นคือหมากของอังกฤษไม่ต้องถามว่ากรุงเคียฟในตอนนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างรบพิเศษ SAS ก็น่าจะมีทหารกุรคาก็น่าจะมารบพิเศษโปแลนด์ก็ไม่น่าจะพลาดอาสาสมัครช่วยรบจากสหรัฐอเมริกาก็มีครบมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่ขบวนรถแห่ยาว 70-80 กิโลเมตรของรัสเซียที่กะเข้ามายึดกรุงเคียฟจะโดนเหยียบแบบราบคาบรวมถึงบรรดาเครื่องบินรัสเซียก็กระจุยกระจายรัสเซียที่พ่ายแพ้ต้องล่าถอยแบบหมดรูปนะครับ แอดมินจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับในตอนสงครามโลกครั้งที่2อังกฤษที่ส่งอาวุธช่วยโซเวียตจำนวนมากก็เพื่อต้านกับเยอรมันจนตัวเองนี่หมดแล้วครับต้องขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาพอชนะเยอรมันได้อังกฤษเป็นคนที่รู้ทันโซเวียตและก็ไม่ไว้ใจที่สุดแต่ว่าตอนนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอำนาจมากนะครับอังกฤษขัดไม่ได้เพราะว่าอังกฤษก็เป็นหนี้สหรัฐอเมริกาอยู่พอโซเวียตขอคาลินินกราดอังกฤษคัดค้านแบบเต็มที่เพราะมองว่าโซเวียตเนี่ยจะเป็นภัยในอนาคตแต่ว่าสหรัฐอเมริกายอมยกคาลินินกราดให้กับโซเวียตเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็หวังให้โซเวียตนี่แหละครับมาคานอำนาจกับอังกฤษต้องไม่ลืมว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังแค้นอังกฤษอยู่เพราะว่าเคยเป็นเมืองขึ้นกับอังกฤษมาก่อนนะครับสหรัฐอเมริกาต้องการลดกำลังของอังกฤษสหรัฐอเมริกาพลาดที่ไปเข้าข้างโซเวียตและคาลินินกราดก็มาเป็นปัญหาให้กับยุโรปอยู่ในตอนนี้ถ้าวันนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ยอมโซเวียตวันนี้ก็ไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษกับรัสเซียโซเวียตเนี่ยเป็นศัตรูคู่อาฆาตแบบเข้าเส้น และถ้าสหรัฐอเมริกาไม่คิดสร้างโซเวียตขึ้นมาคานอำนาจกับอังกฤษโซเวียตก็ไม่มีอะไรแล้วครับและแน่นอนปีศาจโซเวียตสหรัฐอเมริกานี่เป็นคนสร้างขึ้นมาเองกับมือและต้องมาปวดหัวเองนะครับหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็มาสร้างจีนนี่แหละครับมาคานอำนาจกับโซเวียตหวังไว้แบบนั้นและมันก็เป็นเช่นเดิมนะครับพอปีกกล้าขาแข็งเนี่ยก็อยากบินสูงเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากนโยบายของสหรัฐอเมริกาในแต่ละยุคซึ่งแต่ละยุคคิดไม่เหมือนกันนะครับมันถูกแล้วละครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องตามล้างตามเช็ดอยู่แบบนี้และนั่นคือเรื่องราวบทเรียนที่ได้คืออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคอมมิวนิสต์ เมื่อสงครามยูเครนมันไม่เป็นไปอย่างที่รัสเซียนี่คาดหวังมันเจ็บแบบไม่คาดคิดมาก่อนตอนนี้รัสเซียแค่รักษาทรงแต่ว่ายิ่งรักษาทรงเท่าไหร่เนี่ยเวลานานไปรัสเซียก็เสียทรงนี้มากขึ้นโดยเฉพาะทรงผมของปูตินนะครับก็ไม่รู้ว่าปูตินเนี่ยเป็นคนพกหวีหรือไม่สิ่งที่ทำให้บรรดากองเชียร์รัสเซียนี่ต่ำเตี้ยและเหี่ยใจที่สุดคือบรรดาอาวุธของรัสเซียนะครับกองเชียร์ตั้งความหวังไว้เยอะว่าอาวุธรัสเซียเนี่ยทันสมัยกว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็น10 เท่าแต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นคืออาวุธยุคโซเวียตทาสีใหม่หรือไม่ก็อาวุธคงคลังเก่าๆที่รัสเซียเนี่ยเอามาใช้มีหนำซ้ำก็ยังมีข่าวว่ารัสเซียนะครับไปเรียกขออาวุธจากพันธมิตร รัสเซียไปขอลูกปืนใหญ่จากเกาหลีเหนือบ้างขอโดรนจากจีนแต่ก็ไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าตอนนี้รัสเซียต้องมาขอความช่วยเหลือจากอิหร่านก็ได้โดรนไปแต่ว่าตอนนี้โดรนของอิหร่านเนี่ยเริ่มเหลือไม่เยอะแล้วเอาจริงสถานการณ์ตอนนี้รัสเซียฝากความหวังไว้กับทุ่นระเบิดยุคโซเวียตที่จะชะลอการโต้กลับของยูเครนและก็ลุ้นให้ตะวันตกเนี่ยไม่ส่งอาวุธให้กับยูเครนเพิ่มมันก็ดูเหมือนงอมืองอเท้าจนเกินไปนะครับอาวุธที่ดีที่สุดของรัสเซียตอนนี้อยู่ในกระดาษโครงการนี้ยาวเป็นหางว่าวแต่ว่ายังไม่เสร็จสักโครงการนะครับอาวุธที่ดีที่สุดคืออาวุธที่เรามีนาทีนี้รัสเซียไม่ต้องอายใครแล้วมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้รัสเซียฝากความหวังไว้กับมิก 31 เครื่องบินที่ดีที่สุดของรัสเซียในตอนนี้ ให้เราลืมsu30 เครื่องบินหลายบทบาทมหาเทพไปsu34 เป็ดน้อย ส่งมาทีไรนี่กลายเป็นเป็ดย่างsu35 ก็ไม่ต่างกันนะครับ ในสงครามยูเครนเนี่ยมิก 31 ยังไม่พลาด เพราะว่าไม่ต้องบินเข้ามาในเขตของยูเครน ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่า mig-31 เป็นเครื่องบินสกัดกั้นหรือว่า interceptor มีความเร็วความแรงแบบทื่อๆ ไม่มีความคล่องมากนัก เอามารบกลางอากาศกับบรรดาเครื่องบินขับไล่นี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเสียเปรียบมหาศาล รัสเซียใช้ mig-31 บรรทุกขีปนาวุธ แล้วก็ปล่อยจากนอกระยะโจมตียูเครนก็คือขีปนาวุธคินเซาเพราะว่าต้องอาศัยความแรงของ mig-31 นี่แหละครับในการบรรทุกขึ้นไป เครื่องบินลำอื่นนี่แบกไม่ไหว แล้วก็อาศัยความเร็วของ mig-31 ในการเพิ่มพลังงานจลน์ให้กับขีปนาวุธคินเซา เมื่อ mig-31 มีประโยชน์ รัสเซียเตรียมอัปเกรด mig-31 ไว้รอปะทะกับ NATO เรื่องนี้ไม่ตลกนะครับ เพราะรัสเซียมีอยู่แค่นี้จริงๆ กองทัพรัสเซียนี่สั่งปรับปรุง mig-31 แบบเร่งด่วน หลายคนอยากทราบว่าอายุ airframe ของ mig-31 เนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอครับ จริงๆมันก็หมดไปแล้วนี่แหละครับ แต่ว่าให้เรานึกถึงการเอารถเก่ายุค 7080 เนี่ยมา restoration ปะนั่นปะนี่ให้พอวิ่งได้ แต่ว่าเอาไปสมบุกสมบันนี่ไม่ได้ และหน้าที่ของ mig-31 คือ บินขึ้น ปล่อยขีปนาวุธ แล้วก็ลงจอด ไม่มีการผาดโผนโจนทะยาน ถ้าเอา mig-31 ไปผาดโผนมันหักกลางอากาศแน่นอนนะครับ การอัปเกรด mig-31 รัสเซียบอกว่าจะเพิ่มความสามารถขึ้นเป็น 3 เท่า ตอนนี้ mig-31 BM หรือว่า mig-31 Big Minor Change ก็คือ mig-31 ที่ดีที่สุดนะครับ ปัจจุบันรัสเซียมี mig-31 อยู่ 3 ฝูงบิน หรือว่าประมาณ 90 ลำ ส่วน mig-31 BM มีไม่เยอะมาก รัสเซียจะอัปเกรด mig-31 ที่เหลือบางส่วนเนี่ยไปเป็น mig-31 K K ก็คือคินเซานะครับ mig-31K เนี่ยเอาไว้บรรทุกขีปนาวุธคินเซานี้โดยเฉพาะ ส่วน mig-31 BM เอาไว้สกัดเครื่องบินทิ้งระเบิดแล้วก็ขีปนาวุธร่อน แผนการของรัสเซียคืออัปเกรด mig-31 ไปเป็น mig-31K บรรทุกคินเซา ถ้ามีเรื่องกับ NATO ก็จะใช้ mig-31 บินขึ้นไปปล่อยคินเซาใส่เมืองนั้นแล้วก็เมืองนี้จากนอกระยะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วแต่นะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันมีน้อย เพราะว่ายิงจากนอกระยะ คันจะไปหวังกับsu30 su34 แล้วก็su35 มันไม่ได้ เพราะว่าต้องบินเข้าไปน่านฟ้าของ NATO แล้วก็su30 su34 แล้วก็su35 เนี่ยไม่น่าจะรอดดูจากทรงแล้วนะครับ เจอกับยูเครนก็ยังขนาดนี้ มาหวังกับ mig-31 นี่ดีกว่า นั่นคือแผนการของรัสเซีย การที่หลายคนนี่คาดหวังว่ารัสเซียเจอกับ NATO เครื่องบินรบจะบินว่อนเต็มท้องฟ้า dogfight ตีลังกากันอุตลุดปล่อยขีปนาวุธระยะไกลมันจบลงแล้วละครับรัสเซียไม่เอาเพราะว่ามันจะไม่รอดมาหวังกับ mig-31 ปล่อยขีปนาวุธจากระยะไกลไม่ปะทะนี่ดีกว่านะครับหลายคนอาจจะมองว่ารัสเซียเนี่ยถอยหลังเข้าคลองแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับรัสเซียไม่ได้ถอยหลังอะไรแล้วครับแค่ย่ำอยู่กับที่ไม่ไปหน้ามาหลังเท่านั้นเองสงครามยูเครนเนี่ยเป็นสงครามขายหน้ารัสเซียนี่โดยแท้